วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องไว้แบบนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนๆทำแบบนี้เลยจ้า
พอเพื่อนๆได้คลิปแล้วไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยดีกว่าจ้า เปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยจ้า กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปตัดคลิปพื้นหลังเอาไว้ใช้งานนิดนึงค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดที่คลิป1ครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่น้องเป็ดอยู่บนเก้าอี้แล้วค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปน้องเป็ด1ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay คลิปน้องเป็ดจะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่2ค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วเลื่อนไปด้านหน้านิดนึงค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปไว้ด้านหน้าคลิปน้องเป็ดค่ะ จิ้มที่คลิปน้องเป็ด1ครั้ง จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกวงกลมค่ะ ลากลูกศรตรงนี้ลงมาค่ะ ปรับความเบลอของน้องเป็ด จากนั้นใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่วงกลมสีเหลืองค่ะ แล้วย่อขนาดให้เล็กที่สุด เอาวงกลมไว้ตรงกลางตัวน้องเป็ดนะคะ เรียบร้อยแล้วกด keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปให้เสมอกับคลิปด้านบนค่ะ ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่วงกลมสีเหลืองแล้วขยายออกมาค่ะ เลื่อนลูกศรที่ปรับความเบลอเมื่อกี้ให้คมชัดเหมือนเดิมด้วยนะคะ เสร็จแล้วขยายวงกลมออกจากคลิปไปเลยค่ะ กดลูกศรตรงนี้ค่ะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ